ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องบ้านจัน Channel อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Among Us หรือว่า Among Us หรือว่า Among Us กันเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเราจะเป็นคนที่ไม่มีชื่อนะคะทุกคนโอเค ไปเดี๋ยวเราเลือกห้องที่ไม่มีชื่อ อ้าว <laughs> ห้องเต็มซะแล้วเราจะเล่นในโหมดที่มี Imposter 2 คนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าห้องนี้แล้วกันเนาะ <coughs> ถ้ามีเสียงไอก็ได้ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวเราเอง <laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวเป็นหัว เอาเป็นหัวเป็ดก็แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ไปเริ่มเกมกันเลย เราจะได้เป็นอะไรเนาะ อุ๊ย ได้เป็น Imposter ตาแรกเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ก็ จะตัดไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีไหม แบบนี้เราก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วย เธอตามเรามาคิดดีแล้วเหรอเพื่อน เราฆ่าได้แล้วนะคะ1คน
เคนเนี่ยมีพ่อคนที่สองอะค่ะ พี่บีเป็นพี่ชายที่แสนดีดีกว่านะคะ
โอเคจ้าโอเค
มาค่ะ มาช่วยกันกินดีกว่านะคะ เดี๋ยวพอเรากินเสร็จนะคะเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อ
โอเคเราอยู่กับสีขาว
จ้า
หอมมากเลย ตัวเล็กนิดเดียวนี่เข้ากล้องเลยนะ ไม่เข้ามันจะเหลืออะไรวะ
ทุกคนเวลานานจัง เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่โหวตคนกันเลยเนาะ คนปรากฏว่าเราชนะเฉยเลยเนาะ เป็น Imposter ชนะเพราะว่ามีแต่คนออก เดี๋ยวเราจะหาห้องใหม่แล้วกัน เอาห้อง Imposter นี่แหละ <laughs> เอาห้องนี้แล้วกัน เข้าไม่ได้อีกแล้ว เอา โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ อะไรกันดีทุกคน ใส่ดอกไม้ปะ เราจะใส่นี้เลยแล้วเราจะใส่น้องน้อยไว้บนหัวแล้วกันนะทุกคน โอเคค่ะ รอเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเริ่มเกมเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะได้เป็นอะไร เอ้าเราได้เป็นคนดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำท้ากันเนาะ
แล้วนี่พี่บีมีอะไร
เอ้าไม่หมด เอ้า โอเคเสร็จแล้ว ก็ทำทักต่อเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ของคนหนุ่มหล่ออ้วนนะคะ
โอเคค่ะเรียบร้อยต่อไปเราจะไปทำทักที่ห้องแอดมินกันนะคะทุกคน
นี่ขายของออนไลน์ด้วยนะคะ
ดาวน์โหลดดาวน์โหลดอ้าว
พี่ชายอะค่ะ
อะไรคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอเหมือนเดิมเนาะ เราก็จะรอคนเข้ามาเหมือนเดิมนะคะแล้วเราจะตัดไปตอนเริ่มเกมมาแล้วกัน โอเคค่ะทุกคนเราจะมาดูกันนะคะว่า เราจะได้เป็น ได้เป็นคนดีแล้วค่ะได้เป็นผู้บริสุทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปทำท้ากันที่ห้อง Night Vision กันนะคะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยไม่เก่งอังกฤษเนาะ โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็จะไปทำที่ห้อง Community มั้งคะอ่านไม่ออก <laughs> อ่านมั่วๆดาวน์โหลดไฟล์เลย ทุกคนคงสงสัยว่านี่เสียงจริงพี่เหรอคะใช่แล้วค่ะ เสียงจริงพี่นะคะไม่ใช่เสียงเล่นๆเนาะ แต่ก็แบบทำไมเสียงแปลกๆจังคะเสียงแบบนี้แบบแปลกๆก็เพราะว่าช่วงนี้พี่แบบ ไออ่ะต้องอ๋อก็คือแบบต้องเข้าใจด้วยเนาะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมเห็นพี่ไอด้วยอ้าว แพ้อีกแล้ว ทุกคนคงดูน่าเบื่อก็ไม่ต้องดูเราก็ได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนเริ่มเกมเหมือนเดิมเนาะ โอเคค่ะทุกคนเราได้เป็น Imposter นั่นเองนะคะกับสีม่วงแล้วก็สีเขียวนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเนียนๆนะคะเราจะฆ่าทีละคนสองคนเนาะเราจะเนียนๆ <coughs> โอ๊ยไอมากเลยค่ะตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเนาะ มีคนทำทัก <laughs> เพื่อนระวังนะ <laughs> เดี๋ยวแบบเดี๋ยวส้มไปเจอศพจะหาว่ามึงเป็นนะโซ่นะ ม่วงแกจะโดนย่ำยีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราต้องเนียนๆนะคะวุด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 
โคตรเครียดเลยทีนี้
ใครเป็นหน่อยใครเป็นเนาะใครเป็น
ก็ค้างไว้ไงว่าเอาข้อมูลมาจากไหนบ้างไง
เอ้า สคริปต์แล้วกัน
เสือกกดกากบาทผิดไง
<laughs> ทุกคนโหวตคนดี
ก็ต้องไปตามหาไงว่ามันอยู่เว็บไหนไง
อะไรคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะประวัติอะ
คิดว่าเขาเป็นซะได้เป็นไงคะทุกคนเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราก็ รอ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอนี้ครูดาวเสร็จเราจะฆ่าแล้วนะคะ เอ้า ชนะแล้วนะคะทุกคน เนียนไหม โอเคค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะทุกคนอ้าวไม่ได้เป็นห้องนี้มี impostor หนึ่งคนเพราะว่าคนเข้ามาน้อยมากเลยค่ะ
อุตส่าห์ค้างไว้ตั้งนาน ยังไม่ทันทำไง จะทำแล้วยังไม่ได้ทำไง
เฮ้ยมีคนออกอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำ task ตรงนี้กันเนาะ
เหลือหนังสืออ้างอิงอันเดียวเนี่ย
เรียบร้อยโอเคค่ะเรามาทำ task ห้องนี้กันหน่อย รถไฟ ทุกคนค่ะนี่คือเสียงจริงของเราจริงๆนะ
มี
เราไม่ได้ดัดนะคะ
มีอยู่ไหนล่ะ
ก็ ทุกคนคิดว่าเราดัดก็แล้วแต่นะเราบอกเลยว่าเราไม่ได้ดัดเราไม่ได้ดัดเสียงนะคะอันนี้คือเสียงจริงๆของเราเนาะ วิส้มปะเนี่ย
เครียดเลยว่ะ ออกไปได้ยังไงวะโอ้ยอุตส่าห์ค้างไว้
โอเคค่ะดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว ชึบ อ้าว ทำไม ส้มกดล่ะค่ะ Glass เพราะว่าถ้าส้มไม่ใช่ก็น่าจะสีฟ้า เอ้าอะไรคะเนี่ยงงกันหมดเลย เวลาเยอะมากนะคะเดี๋ยวเรา ขอตัดไปตอนที่รู้ว่าโหวตอะไรแล้วกันนะคะ โอเคค่ะโหวตเรียบร้อยแล้วนะคะก็สรุปว่าเราโหวตสีฟ้าอ่อนกันนะคะแล้วเขาก็คือ impostor จริงๆด้วย โอเคเย้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครอยากให้มีต่อ EP 2ก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ